ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน บทที่ 3211 เมื่อได้ยินคำพูดของเย่เฉิน เย่ฉางกงก็พลันรู้สึกหดหู่ใจเป็นอย่างมาก เขาเข้าใจความหมายของเย่เฉินดีจากนี้ไปไม่ว่าเขาจะอยู่ในคฤหาสน์ตระกูลเย่หรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่เยนชิงหรืออยู่ที่จินหลิงก็ตาม เย่เฉินก็ได้กลับมาที่ตระกูลเย่อย่างเป็นทางการแล้ว เย่ฉางกง ดูเย่เฉินภายในใจ เด็กคนนี้ค่อนข้างน่าขยะแขยงที่ทำเช่นนี้ อย่างไรก็ตามต่อหน้าผู้อาวุโสเย่เขาไม่กล้าพูดอะไรสักคำ เขาทำได้แค่หัวเราะแล้วพูดว่า ดีๆเยี่ยมจริงๆในที่สุดนายก็กลับมา ผู้อาวุโสเย่หันมาและแนะนำอาสามเย่ฉางหยุน อาสี่เย่ฉางจุนอาเย่ฉางมิน และอาเล็กเย่ฉางซิ่ว ที่อายุน้อยกว่าทุกคนในบรรดาลูกๆของผู้อาวุโสเย่ ให้กับเย่เฉินรู้จัก เมื่อแนะนำบุคคลผู้ทรงคุณวุฒิคนที่สองเย่ฉางมิน การแสดงออกของเธอนั้นดูเอาใจใส่มาก เธอกระตือรือร้นเป็นพิเศษและพูดอย่างตื่นเต้นว่า เฉินเอ๋อ อุ๊ย หากจะว่าไปแล้วอารอวันนี้มานานแสนนาน และในที่สุดนายก็กลับมา พ่อแม่ของนายที่อยู่บนสวรรค์คงจะพอใจนายมาก ที่เห็นนายกลับมาในวันนี้ ขณะที่เธอพูดเธอพยายามสำลักอย่างเต็มที่เพื่อบีบน้ำตา 2-3 ครั้ง แต่ไม่เป็นผล เย่เฉินก็คุ้นเคยกับทักษะการแสดงชุดนี้ของเย่ฉางมิน ท้ายที่สุดเย่ฉางมินเป็นคุณหนูของตระกูลผู้สูงศักดิ์อย่างตระกูลเย่ การใช้วลีคำที่ดูสูงส่งเช่นนี้แน่นอนถือได้ว่าเป็นสุดยอดปรมาจารย์ผู้สูงวัยสมัยก่อนอย่างแน่นอน คุณหนูเฒ่าผู้เย่อหยิ่งจองหองและครอบงำผู้อื่นมาทั้งชีวิต ความเป็นจริงเธอไม่จำเป็นจะต้องก้มหัวให้ใครเลยก็ได้ จึงเป็นที่เข้าใจได้ว่าทักษะการแสดงของเธอไม่ค่อยดีนักเพราะตีบทไม่แตก ก็อย่างว่าอะนะ ปรมาจารย์สูงวัยผู้ครอบงำผู้คนประเภทนี้ มักจะไม่ค่อยสนใจที่จะศึกษาและพัฒนาทักษะการเสแสร้งของตนเอง จิตสัมผัสของเย่เฉินสามารถเห็นได้ว่าเธอพยายามทำดีที่สุดแล้ว แต่น้ำตาเจ้ากำดันไม่เป็นไปตามคำสั่งของเธอจริงๆ จากนั้นเย่เฉินจึงยิ้มเล็กน้อยพลันกล่าวอย่างสุภาพว่า ขอบคุณครับคุณอาผมซาบซึ้งในความพยายามของคุณ ในทางกลับกันคนต่อมาน้าสาวคนสวยเย่ฉางซิ่วซึ่งเงียบไปพักหนึ่งโดยที่เธอพูดอะไรไม่ออก นอกจากดวงตาของเธอจู่ๆก็พลันแดงก่ำ เมื่อนายท่านเย่แนะนำเย่เฉินให้รู้จัก เธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวแล้วเธอจับมือเย่เฉินแน่นพลางร้องไห้สะอึกสะอื้นทันที เฉินเอ๋อ กลับมาคราวนี้แล้วได้โปรด อย่าจากไปอีกเลยนะ เมื่อมองไปที่คุณอาที่อายุประมาณ 40 ต้นๆข้างหน้าตัวเองในเวลานี้ เย่เฉินก็พลันอดไม่ได้ที่จะนึกถึงตัวเองในช่วงวัยเด็ก เย่ฉางซิ่วเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วหากจะถือว่าเป็นพี่
แปลและเรียบเรียงโดยแอดมินช่องนานาสาระ by GF Army
สาวคนโตของเขาเองก็คงไม่ผิด เมื่อเธอยังเป็นสาวตอนนั้นเธอน่ารักมาก ใจดีอ่อนโยนมีเมตตากรุณา ตอนนั้นเย่เฉินติดเธอมากเพราะเย่ฉางซิ่วจะมาเล่นกับหลายชายทุกวันหลังเธอเลิกเรียน และเธอก็เกาะติดพ่อของเย่เฉินตลอด เพราะในบรรดาพี่น้องของเธอทั้งหมด เธอมีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดกับพ่อของเย่เฉิน ในส่วนพ่อของเย่เฉินก็สนใจน้องสาวคนเล็กคนนี้มากที่สุดเช่นกันในตอนนั้น โดยพื้นฐานแล้วพ่อของเย่เฉินปฏิบัติกับเธอเหมือนเป็นลูกสาวด้วยซ้ำ ให้ทุกอย่างที่เธอต้องการดังนั้นแม้ว่าพี่ชายและน้องสาวสองคนจะอายุต่างกันมาก แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็มีความรักใคร่ปรองดองกันมากเลยทีเดียว ในความทรงจำของเย่เฉินอาเล็กคนนี้นั้นเธอเป็นคนร่าเริงมีชีวิตชีวาอ่อนโยนเหมือนดอกไม้ และเธอไม่มีพิษมีภัยอีกทั้งยังไม่ได้เป็นคนระแวดระวังเหมือนกับเย่ฉางมิน ในเวลานั้นเย่ฉางมินได้ใกล้ชิดกับเย่ฉางกงและจงใจทำให้เย่ฉางอิงพ่อของเขาแปลกแยกจากพี่น้องคนอื่น เหตุผลก็คือเย่ฉางมินรู้สึกว่าทายาทในอนาคตของตระกูลเย่แน่นอนต้องเป็นเย่ฉางกงพี่ใหญ่ดังนั้นด้วยจิตสำนึกเธอจึงได้พัฒนาความสัมพันธ์ตั้งแต่เนิ่นๆ ในทางกลับกันเย่ฉางซิ่วไม่เคยมีความคิดที่ซับซ้อนเหล่านั้นตั้งแต่เด็กจนโต เมื่อครั้งที่เย่เฉินออกจากตระกูลเย่พร้อมกับพ่อแม่ เย่ฉางซิ่วกำลังศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศความทรงจำของเย่เฉินเกี่ยวกับเธอยังคงติดตาตรึงใจอยู่ ภาพเมื่อตอนที่เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมปลายและเธอก็ถูกส่งไปเรียนต่อต่างประเทศ ในเวลานั้นเธอยังเป็นเด็กสาวอยู่ดูเหมือนตอนนี้ความคิดเธอคงจำเรื่องราวเมื่อครั้งในอดีต เมื่อเห็นความรู้สึกที่แท้จริงของเธอ เย่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ พลางกล่าวด้วยความเคารพว่า อเล็กครับไม่ต้องกังวลไปผมกลับมาครั้งนี้เพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษเพื่อกลับเข้าสู่ตระกูล แม้ว่าผมจะออกจากเยนชิงไปสักพักผมก็จะไม่เลิกติดต่อกับตระกูลเย่แน่ ความหมายของคำพูดของเย่เฉินชัดเจนมาก หลังจากกลับมาหาตระกูลเย่ในครั้งนี้เขาจะกลับไปจินหลิงอย่างแน่นอน และเขาบ่งบอกถึงว่าได้กลับมาอย่างเป็นทางการแล้ว และจะกลายเป็นสมาชิกสายตรงของตระกูลเย่โดยตรง เมื่อเย่จงชวนและเย่ฉางซิ่วได้ยินเรื่องนี้ทั้งคู่ต่างก็มีความสุขมากแต่เมื่อคนอื่นๆได้ยินพวกเขาก็ต่างอารมณ์เสียมากเช่นกัน คำกล่าวของเย่เฉินเมื่อสักครู่หมายความว่าจะมีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาในกองมรดกเพื่อการต่อสู้แย่งชิงทรัพย์สินของครอบครัวในอนาคต หลังจากที่ชายชราพาเย่เฉินมาทักทายผู้คนเหล่านี้ทีละคน ที่เหลือก็คือเย่เฟิงรองลงมาคือเย่หาวและพี่น้องอีกหลายคน สำหรับเย่เฟิงและเย่หาวนายน้อยรุ่นที่สองที่ร่ำรวยที่ถูกตามใจมาตั้งแต่วัยเด็กไม่มีความรู้สึกใดๆต่อเย่เฉินเลยสักนิด เขาเป็นญาติที่อยู่ห่างจากบ้านมากว่า 20 ปีแล้วและทุกคนก็แลกเปลี่ยนคำพูดกันเล็กน้อยเท่านั้นพอเป็นพิธี บทที่ 3212 เมื่อเย่จงชวนเห็นว่าเย่เฉินและทุกคนรู้จักกันดีแล้ว เขาก็มองดูเวลาแล้วพูดอย่างร่าเริงว่า เป็นเรื่องที่ดีมากที่เฉินเอ๋อกลับมาในครั้งนี้ทุกคนเข้าไปนั่งข้างในกันเถอะ ได้เวลาญาติญาติควรจะมาถึงแล้ว เมื่อเห็นคำแนะนำของผู้อาวุโสเย่ ทุกคนก็ย้ายไปที่ห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ด้วยกัน เฮเลนาอยู่กับเย่เฟิงตลอดเวลาสายตาก็พยายามมองหาโอกาสที่จะสื่อสารกับเย่เฉินเพียงลำพัง แต่ทว่าสถานการณ์ในตอนนี้ไม่น่าเป็นไปได้ เธอจึงต้องยอมแพ้ชั่วคราวไปก่อน ในเวลานี้ณห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์ตระกูลเย่ ในใจกลางของห้องโถงใหญ่ขนาดใหญ่ มีการวางเก้าอี้ไม้หวงวาหลีหลายตัวเป็นรูปทรงพัด ตามคำแนะนำของบรรพบุรุษ ชื่อหวงวาหลีมีความหมายว่า ดอกต้นสาลี่สีเหลือง เป็นต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าบนเกาะไหหลำผู้เชี่ยวชาญด้านเฟอร์นิเจอร์รายหนึ่งบรรยายสรรพคุณของมันว่า เป็นไม้ที่มีเนื้อแน่นมากมีน้ำมันซึ่งช่วยป้องกันความชื้นลวดลายเนื้อไม้มีความสวยงามยิ่งนัก และผิวไม้สัมผัสลื่นนุ่มนวลราวกับผิวของทารก ผลงานไม้หวงวาหลีซึ่งได้รับการยกย่องว่างดงามที่สุด เป็นฝีมือของช่างทำตู้ไม้ในแถบลุ่มแม่น้ำแยงซีตอนใต้ระหว่างยุคทองของเครื่องเรือนสมัยราชวงศ์หมิง เฟอร์นิเจอร์ไม้หวงวาหลีเป็นที่ต้องการของผู้คนถึงขนาดที่ว่า พวกหัวขโมยไปขโมยแท่นบูชาบรรพบุรุษ ซึ่งทำด้วยไม้ล้ำค่านี้ นักประมูลนิรนามรายหนึ่งยอมสู้ราคาถึง 32.3 ล้านหยวนหรือราว 150 ล้านบาทกระทั่งได้เป็นเจ้าของเตียงนอนรูปทรงแบบเรียบๆธรรมดา ทว่าต่อขึ้นจากไม้หวงวาหลีจากการประมูลซึ่งจัดโดยไชน่าการ์เดียน China Guardian ที่กรุงปักกิ่งหรือเยนชิงเมื่อวันที่ 19 เดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมาในปัจจุบันทั่วโลกมีเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้พวกนี้เพียง 10,000 ชุดเท่านั้น และบรรดาหลายชิ้นใน 10,000 ชุดอยู่ในตระกูลเย่แอดมินนานาสาระ by GF Army ผู้แปลและเรียบเรียง ตรงกลางของรูปพัด ถ้าตั้งตรงคือที่นั่งของผู้นำตระกูลนายท่านเย่ และมีเก้าอี้มากกว่า10ตัวอยู่ข้างๆที่นั่งของเย่จงชวนเหล่านี้เป็นที่นั่งสำหรับสมาชิกหลักในครอบครัวของตระกูลเย่ ส่วนรอบๆบริเวณรูปร่างพัดมีเก้าอี้พับที่เรียบง่ายหลายร้อยตัวที่จัดวางอย่างเป็นระเบียบเป็นที่นั่งสำหรับญาติ เย่จงชวนดึงเย่เฉินไปที่ด้านหน้าของบัลลังก์ชี้ตรงไปยังตำแหน่งทางด้านขวาและพูดกับเย่เฉินว่า เฉินเอ๋อถ้าพ่อของนายยังมีชีวิตอยู่ตำแหน่งทางด้านขวาตรงนี้จะเป็นของเขา และตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเมื่อนายกลับมาสู่ตระกูลเย่แล้ว ตำแหน่งนี้จึงเป็นที่นั่งของนายไปโดยปริยาย เย่จงชวนปล่อยให้เย่เฉินนั่งฝั่งขวามือโดยตรงการเคลื่อนไหวนี้ทำให้ทุกคนประหลาดใจในทันที เพราะตามกฎแล้ววันรวมญาตินายท่านเย่จะนั่งบัลลังก์หน้า ลูกชายคนโตนั่งซ้ายล่างลูกชายคนที่สองนั่งขวาล่างแล้วก็ถึงคราวของหลานชายลดหลั่นกันไป หลังจากนั้นจะเป็นที่นั่งลูกสาวและหลานสาวก็นั่งข้างกันที่ด้านนอกสุด สำหรับบุคคลที่ไม่ใช่ญาติหลักประกันโดยตรง เช่นหลานชายหรือหลานสาวพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วม ดังนั้นสามีและลูกของเย่ฉางมิน รวมถึงสามีและลูกของเย่ฉางซิ่วจึงไม่ได้เข้าร่วม เนื่องจากเย่ฉางอิงลูกชายคนรองได้ล่วงลับไปแล้วตามกฎเก่าตำแหน่งที่นั่งของเย่ฉางอิงควรจะเป็นเย่ฉางหยุน ในพิธีบูชาบรรพบุรุษครั้งสุดท้ายเมื่อ 12 ปีที่แล้ว เย่ฉางหยุนได้เข้ามานั่งแทนที่เย่ฉางอิงอย่างแท้จริง แต่คราวนี้เย่จงชวนไม่ได้ให้โอกาสเย่ฉางหยุนได้นั่งเลย เย่ฉางกงรู้สึกว่าบิดามีความลำเอียงต่อเย่เฉินมากเกินไป ดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะพูดว่า พ่อครับเฉินเอ๋อเพิ่งจะกลับมาฉันเข้าใจว่าคุณพ่อสงสารเขาแต่มันไม่ง่ายเลยที่จะเปลี่ยนกฎง่ายๆเช่นนี้ ถึงยังไงฉางอิงก็จากไปแล้วฉางหยุนควรนั่งที่นั่งตรงนี้ส่วนเฉินเอ๋อควรนั่งกับเสี่ยวเฟิงลูกพี่ลูกน้องของเขาโน่นถึงจะถูก เย่ฉางหยุนรู้สึกสบายใจขึ้นทันทีเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เมื่อเห็นว่าเย่เฉินกำลังจะเข้ามานั่งแทนที่เขา เขาก็อารมณ์เสียมากๆ แต่เขาไม่กล้าโต้เถียงกับบิดาแต่โชคดีที่มีพี่ใหญ่ที่แสนดีออกหน้าและกล่าวให้ความยุติธรรมแก่เขา อย่างไรก็ตามในขณะที่เย่ฉางหยุนกำลังรู้สึกดีใจ ทันใดนั้นเย่จงชวนก็เยาะเย้ยคำพูดของเย่ฉางกงและพูดเบาๆ กฎทั้งหมดถูกกำหนดโดยคนที่เป็นผู้นำตระกูล และฉันก็เป็นหัวหน้าตระกูลเย่ฉันจะจัดการตามที่พูดมีอะไรไหม หลังจากนั้นเขามองไปที่เย่เฉินและพูดอย่างจริงจัง เฉินเอ๋อมานั่งที่นี่ แน่นอนว่าเย่เฉินไม่มีความเห็นใดๆ ในตอนนี้เขาไม่เพียงแค่ต้องการนั่งข้างชายชราเท่านั้น แต่ในอนาคตอันใกล้นี้เขาจะเข้ามาแทนที่ชายชราและนั่งในที่นั่งที่ถูกต้องของชายชราด้วยซ้ำ ดังนั้นการทำร้ายน้ำใจลุงและอาสามในวันนี้จึงเป็นเพียงการเรียกน้ำย่อย วันหนึ่งหากฉันต้องการควบคุมตระกูลเย่ต้องเริ่มจากบนลงล่าง เขาไม่เคยสนใจดังคำกล่าวที่ว่า ถ้าคุณต้องการสวมมงกุฎคุณต้องรับน้ำหนักของมันให้ได้ก่อน ถ้าเขาต้องการให้ตระกูลเย่ทุกคนยอมจำนน เขาต้องทำให้ตระกูลเย่ทั้งหมดขุ่นเคืองใจและหมั่นไส้เสียก่อน จากนั้นให้พวกเขาระบายอารมณ์และจัดการพวกเขาทีละคนทั้งหมด ให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะยืดเป็น งอเป็น และเรียนรู้ที่จะยอมแพ้ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาจะสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำของเขาในฐานะหัวหน้าตระกูลเย่ได้ ดังนั้นเขาจึงยิ้มเล็กน้อยพลันพูดโดยไม่คิดว่า ตกลงครับปู่ผมจะนั่งตรงนี้ พูดจบเขาก็นั่งลง บทที่ 3213 ไม่มีใครคาดคิดว่าเย่เฉินจะนั่งอย่างสบายใจและไม่สนโลก ราวกับว่าที่นั่งนั้นมันเป็นของตัวเอง เย่ฉางหยุนผู้ถูกขโมยที่นั่งหน้าตาของเขาก็พลันกลายเป็นสีเขียวด้วยความโกรธ เดิมทีเขาคิดว่าเมื่อเย่เฉินมาถึงครั้งแรก น่าจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแม้ว่าผู้อาวุโสเย่จะให้ตัวเองนั่งตรงนี้ เขาควรจะปฏิเสธก่อนหลายๆครั้งแล้วค่อยนั่งลง แต่ใครจะไปคาดคิดว่าผู้ชายคนนี้นั่งลงโดยตรงหน้าตาเฉย สิ่งนี้ทำให้เย่ฉางหยุนดุอย่างโกรธเคืองในใจ ให้ตายสิ เย่เฉินเด็กคนนี้ไม่เข้าใจกฎเกณฑ์อะไรเลย แกเคยเรียนรู้เรื่องราวของโจโฉและโจผีแห่งสามก๊กบ้างไหม ก่อนที่เขาจะรับตำแหน่งเขาปฏิเสธกี่ครั้งทั้งๆที่ในใจได้ตอบรับไปแล้ว นี่แกเพิ่งกลับมาและเต็มใจที่จะคว้าเก้าอี้ R3 ของแกไปนั่งอย่างไร้ยางอายได้ยังไง แกต้องการที่จะเหยียบบนหัวของฉันใช่ไหม เย่ฉางกงก็อารมณ์เสียมากเช่นกัน เขาคิดว่าเมื่อเย่เฉินกลับมาต่อหน้าผู้อาวุโสเย่และญาติจำนวนมาก เขาจะควบคุมตัวเองและถ่อมตนให้มากขึ้น แต่เขานึกไม่ถึงเลยว่าเย่เฉินจะเพิกเฉยต่อผู้อาวุโสและมองข้ามหัวโดยตรง เย่ฉางกงในใจอดไม่ได้ที่จะตำหนิ เย่เฉินผู้นี้ซึ่งนั่งตำแหน่งของฉางหยุน เท่ากับตบหน้าฉางหยุนเต็มๆแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาตบหน้าเสี่ยวเฟิง ท้ายที่สุดแล้วเย่เฉินเป็นหลานไม่ว่าในแง่ของรุ่นพี่หรืออายุเขาควรจะนั่งอยู่หลังน้องชายทั้งสอง และเขาจะต้องถูกจัดให้อยู่หลังลูกชายของฉันเสี่ยวเฟิงด้วย แต่ตอนนี้ผู้เฒ่าอนุญาตให้เขาเหนือกว่าเสี่ยวเฟิง น้องสามและน้องสี่โดยตรงและนั่งเป็นมือขวาของเขา ถ้าพ่อเห็นด้วยกับเขาในระดับนี้ มันเป็นสัญญาณที่อันตรายอย่างยิ่ง ถ้าเขาแซงเสี่ยวเฟิงเป็นไปได้ไหมที่ตระกูลเย่จะตกอยู่ในมือของเขาในอนาคต เย่เฟิงก็โกรธเหมือนกัน ไม่ว่าในครอบครัวใดๆลูกชายคนโตและหลานคนโตนั่นคือตัวเลือกสูงสุด ดังนั้นในสายตาของเย่เฟิงน้องชายและน้องสาวของเขาทั้งหมดจะอยู่ภายใต้ตัวเองในอนาคต ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วคนพวกนี้เกรดแย่กว่าตัวเขาเองหลายระดับ อย่าพูดถึงแค่น้องๆพวกนี้บรรดาอาพวกนั้นอีกละ หลังจากที่ปู่จากไปพลังของตระกูลเย่ก็ถูกส่งมอบให้กับพ่อของเขา และอาชายอาหญิงเหล่านั้นก็เริ่มพัฒนาไปในทิศทางของญาติสายนอก แต่วันนี้ปู่รั้งเย่เฉินให้นั่งอยู่ในตำแหน่งที่สูงส่ง ซึ่งทำให้เขามีความรู้สึกถึงวิกฤตอย่างมาก สมาชิกครอบครัวเย่คนอื่นๆก็ไม่พอใจกับการกระทำของผู้อาวุโสเย่เช่นกัน แต่ไม่มีใครกล้าพูดต่อหน้าในเวลานี้ ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงกลั้นไว้ อดทนไว้ หลังจากที่ทุกคนนั่งลงถังซื่อไห่ก็หยิบรายชื่อของญาติแล้วก้าวไปข้างหน้าแล้วยื่นให้เย่จงชวนด้วยมือทั้งสองข้างและกล่าวด้วยความเคารพนายท่านครับพิธีบูชาบรรพบุรุษนี้ตระกูลเย่มีญาติ7สายทั่วโลกสมาชิก191คนเข้าร่วมและรายชื่อทั้งหมดอยู่ในนี้ครับ ดีมาก เย่จงชวนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและกล่าวว่านี่คือความจริงที่ว่ามีผู้คนจำนวนมากมาจากหลายสาขาอาชีพสกุลเย่ทั้งนั้น สิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่าพวกเขายังไม่ลืมรากเหง้าบรรพบุรุษของพวกเขาตระกูลเย่จะต้องยิ่งใหญ่ ถังซื่อไห่มอบแฟ้มอีกรายการหนึ่งและพูดต่อ นายท่านครับตัวแทนของญาติสกุลเย่สาขาต่างชาติที่มาวันนี้มีทั้งหมด 136 คนทุกคนเป็นผู้นำของครอบครัวเย่ เป็นลูกชายคนโตหรือหลานชายคนโต นี่คือรายชื่อทั้งหมดตามลำดับเข้าพบครับนายท่าน เย่จงชวนหยิบแฟ้มขึ้นมาเหลือบมองแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า คราวนี้มีญาติญาติสาขามาเยี่ยมเยียนมากกว่าครั้งที่แล้ว ใช่ครับท่าน ถังซื่อไห่พยักหน้าและกล่าวว่า มีคนหนุ่มสาวจำนวนมากในครั้งนี้ อาจอายุระหว่าง 16-25 ปีในพิธีบูชาบรรพบุรุษครั้งสุดท้ายเมื่อ 12 ปีที่แล้วนั้น พวกเขาทั้งหมดยังเป็นเด็กอยู่จึงไม่ได้มาสักการะบรรพบุรุษ เย่จงชวนพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ตระกูลเย่ของเราได้แต่งงานมีลูกหลานและได้แผ่กิ่งก้านสาขาไปทั่วประเทศและแม้กระทั่งทั่วโลก พิธีบูชาบรรพบุรุษในวันพรุ่งนี้เราจะขอลำดับวงตระกูลทันทีจากนั้นบันทึกข้อมูลของทายาทรุ่นใหม่ๆเหล่านี้ทั้งหมด ดวงวิญญาณบรรพชนของเราจะต้องพอใจมากเมื่อได้เห็น ถังซื่อไห่รีบพูดว่า มันควรจะเป็นอย่างนั้นครับนายท่าน บทที่ 3214 หลังจากพูดแล้วถังซื่อไห่ก็ถามอีกครั้ง นายท่านครับอีกเพียง3 นาทีถึง 9:30 น.ญาติของตระกูลเย่มากกว่า 100 คนกำลังรออยู่นอกคฤหาสน์ครับตอนนี้ นายท่านคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ ที่จะให้พวกเขาเข้ามาเยี่ยมทีละคน เย่จงชวนพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม เอาตามนั้นเริ่มกันเลย ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาก็หันหน้ามาโดยเฉพาะและแนะนำให้เย่เฉินซึ่งอยู่ข้างๆ เฉินเอ๋อคนแรกที่มาเยี่ยมคือครอบครัวของปู่รองของนายนะ ไม่ทราบว่านายยังจำเขาได้ไหม เย่เฉินส่ายหัว ไม่มีในความทรงจำเลยครับ เย่จงชวนยิ้มและพูดว่า นายควรจะได้เห็นเขาครั้งหรือสองครั้งเมื่อตอนยังเด็ก แต่ท้ายที่สุดแล้วนายก็หายไปนานและครอบครัวของปู่รองอยู่ที่แคนาดา ดังนั้นจึงมีโอกาสไม่มากนักที่จะมาเมืองจีน หลังจากพูดแล้วเย่จงชวนก็พูดอีกครั้ง เมื่อพูดถึงญาติหลายคนในตระกูลเย่ ครอบครัวของปู่รองของนายใกล้ชิดกับเรามากที่สุด ท้ายที่สุดเขาเป็นน้องชายของฉันเอง เมื่อเห็นว่านายท่านเย่พูดคุยและหัวเราะกับเย่เฉินตลอดเวลา คนอื่นๆต่างก็พากันอิจฉาตาร้อน ในไม่ช้าทุกคนก็ได้ยินเสียงถังซื่อไห่ตะโกนที่ประตูว่า นายท่านเย่จงจั่ว พร้อมลูกชายและหลานชายคนโตจากแคนาดาขอเข้าพบเป็นคนแรกครับ สิ้นเสียงนั้นทั้งสามก็มาที่ประตูทันที ทันทีหลังจากนั้นชายชราผมขาวก็เดินเข้ามาพร้อมกับชายวัยกลางคนและชายหนุ่มอีกคน ชายชราคนนี้เป็นน้องชายของเย่จงชวน ชื่อเย่จงจั่ว กับลูกชายคนโตและหลานชายคนโตทั้งหมดยิ้ม เดินตรงไปหาเย่จงชวนซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์กลางและพูดอย่างตื่นเต้นว่า โอ้พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ ไม่ได้เจอกันนานเลย เย่จงชวนพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่า นายไม่กลับมา2-3 ปีแล้วไม่ใช่หรือ ปกตินายมักจะกลับมาหาพี่ใหญ่คนนี้เสมอ ทำไมจู่ๆถึงเงียบไปละมันไม่มีเหตุผลเลยนะใช่ไหม เย่จงจั่วพูดอย่างเขินอาย พี่ใหญ่ครับร่างกายของน้องรองเริ่มทนไม่ไหวแล้วนั่นนะสิ ฉันป่วยหนักเมื่อ2-3 ปีก่อนพี่ใหญ่ดูสิ ท้องของฉันมากกว่าครึ่งมีรอยผ่าตัดยังกับผู้หญิงผ่าคลอด คุณก็รู้นี่ครับพี่ใหญ่หมอห้ามไม่ให้เดินทางไกลปกติฉันจะไม่ไปไหนไกลๆนะพี่ใหญ่ขอบอก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่จงจั่วถอนหายใจอีกครั้ง เดิมทีบรรดาลูกๆหลานๆไม่ต้องการให้ฉันมาร่วมพิธีบูชาบรรพบุรุษหรอก แต่ได้ยังไงล่ะครับพี่ใหญ่จริงไหม บางทีนี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะเข้าร่วมในพิธีบูชาบรรพบุรุษก็เป็นได้ เย่จงฉอวนรีบพูดทันที น้องรองแกอย่ามาพูดไร้สาระ นายต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆถึงยังไงอีก12 ปีข้างหน้านายก็จะต้องมาให้ได้ ถ้านายไม่เข้าร่วมฉันจะตามไปเตะตูดนายที่ปรโลก เย่จงจั่วถอนหายใจเบาๆโบกมือแล้วพูดว่า พี่ใหญ่ฉันรู้จักร่างกายของฉันดีฉันจะพอใจมากถ้าฉันสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกได้สัก3 หรือ 5 ปีก็ดีมากแล้ว ฉันจะกล้าคาดหวังอะไรได้อีกถึง12 ปีละพี่ใหญ่ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่จงจั่วกล่าวเสริมว่าฉันเพิ่งประชุมกับพวกเด็กๆเมื่อไม่กี่วันก่อนถ้าหากฉันตาย ฉันต้องการให้พวกเขาส่งศพของฉันกลับมาฝังลงในหลุมศพของบรรพบุรุษตระกูลเย่ของเรา แต่เด็กๆทั้งหมดครั้งแรกก็ไม่เห็นด้วยบอกว่ามันอยู่ไกลเกินไปและการมาบูชาฉันที่เมืองจีนคงไม่ใช่เรื่องง่าย เย่จงชวนโพล่งออกมา หยุดพูดเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับคำพูดไม่ดีเหล่านี้ คราวนี้นายอยู่ต่ออีกสัก2-3 วัน พี่น้องของเราจะแลกเปลี่ยนพูดคุยเพื่อมิตรภาพ ตกลงพี่ใหญ่ เย่จงจั่วพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วพูดกับลูกชายและหลานชายที่อยู่ข้างๆเขาว่า ฉางหมิงเสี่ยวฟานพวกแกยังทำอะไรอยู่รีบไปคำนับหัวหน้าตระกูลเย่ของเราเร็วเข้า เย่ฉางหมิงรีบคุกเข่าลงข้างหนึ่ง กำหมัดแน่นพลางพูดว่า ฉางหมิงคำนับคุณลุง เย่ฟานลูกชายของเขาก็คุกเข่าลงและกล่าวด้วยความเคารพว่า เย่ฟานขอแสดงความเคารพท่านปู่ เย่จงชวนพยุงทั้งสองคนด้วยรอยยิ้มและพูดอย่างมีความสุข มาเถอะทั้งสองฉางหมิง เสี่ยวฟาน ให้ฉันแนะนำพวกนายให้รู้จักคนเหล่านี้ พอได้ยินเสียงนี้ เย่ฉางกง ลุงของเย่เฉินได้ยกก้นของเขาขึ้นทันที เพราะตามกฎแล้วโอกาสที่เป็นทางการแบบนี้ถึงแม้จะแนะนำใครๆให้รู้จักก็ต้องผ่านฉากนี้ไปก่อน และเนื่องจากเขาเป็นลูกชายคนโตเขาจึงต้องเป็นคนแรกที่ต้องได้รับการแนะนำ แต่ใครจะไปคิดว่าตอนที่บั้นท้ายของเขาเพิ่งยกขึ้นได้ไม่กี่เซนติเมตร เย่จงชวนซึ่งอยู่ข้างๆดึงเย่เฉินและแนะนำเขาให้รู้จักกับเย่จงจั่วพร้อมเย่ฉางหมิงและเย่ฟานทันที นี่คือลูกชายของฉางอิง เย่เฉิน บทที่ 3215
แปลและเรียบเรียงโดยแอดมินช่องนานาสาระ
เมื่อเย่จงชวนเรียกชื่อ
by GF Army
เย่เฉิน เย่ฉางกงก็แทบทรุด ก้นจ้ำอ้าวลงบนเก้าอี้ทันที ความโกรธในหัวใจก็พลันเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ตั้งแต่ที่ชายชราขอให้ทุกคนในครอบครัวออกไปต้อนรับเย่เฉินในวันนี้ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเย่เฉินก็เกินมาตรฐานปกติแล้ว เย่ฉางกงคิดในใจอีกว่า เห็นได้ชัดชายชราเพียงต้องการเชิดชูเย่เฉินขึ้นไปบนสุด แสดงว่าตัวฉันและเสี่ยวเฟิงนี่เป็นสัญญาณที่อันตรายอย่างยิ่ง หากเหตุการณ์พัฒนาเช่นนี้ต่อไป เย่เฉินอาจเข้ามาแทนที่ฉันในฐานะทายาทแน่ ในเวลานี้เย่จงจั่วและลูกชายตกตะลึงเมื่อได้ยินว่าเย่เฉินเป็นลูกชายของเย่ฉางอิง เย่จงจั่วมองเย่เฉินขึ้นขึ้นลงลงและอุทาน ดูเหมือนฉางอิงจริงๆ ขณะที่เขาพูดเขามองไปที่เย่จงชวนและถามว่า พี่ใหญ่เฉินเอ๋อหายไปหลายปีแล้วไม่ใช่หรือ แล้วพบเขาเมื่อใดทำไมถึงไม่เล่าเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ให้พวกเราฟังบ้าง จะได้มีความสุขล่วงหน้านะ เย่จงชวนกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า จริงๆแล้วฉันพบเฉินเอ๋อมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่สถานการณ์ของเฉินเอ๋อค่อนข้างลำบาก เขาไม่ได้อยู่ที่เยนชิงในช่วงเวลานั้น วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขากลับมาตระกูลเย่ อย่างนั้นหรือ เย่จงจั่วหันไปมองเย่เฉินเหยียดมือที่มีรอยย่นกำแน่นกับมือของเย่เฉินพร้อมถอนหายใจ เฉินเอ๋อพ่อของนายเป็นความภาคภูมิใจของตระกูลเย่เลยนะ ตอนที่เราอยู่อเมริกาเหนือเมื่อบรรดาตระกูลชั้นนำเหล่านั้นพูดถึงชื่อพ่อของนาย พวกเขาถึงกับเปลี่ยนน้ำเสียงเป็นเสียงสูง เมื่อนายกลับมายังตระกูลเย่แล้ว นายต้องสืบทอดมรดกของพ่อและส่งต่อเจตนารมณ์นำพาตระกูลเย่สู่จุดสูงสุดให้ได้นะ เย่เฉินไม่ได้มีความทรงจำเกี่ยวกับคุณปู่รองมากนัก แต่เขาก็สามารถมองเห็นได้ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมานั้นมาจากก้นบึ้งของหัวใจ ดังนั้นเขาจึงกล่าวอย่างเคารพว่า คุณปู่รองครับขอบคุณมากครับผมจะทำมันอย่างเต็มที่แน่นอน โอเคเยี่ยมมาก เย่จงจั่วกล่าวด้วยความโล่งใจ เป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่งที่ลูกชายของฉางอิงกลับมายังตระกูลเย่ พรุ่งนี้พิธีบูชาบรรพบุรุษฉันคิดว่าบรรพบุรุษก็คงจะยินดีเช่นกัน เย่ฉางหมิงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ในตอนนั้นเมื่อฉางอิงยังมีชีวิตอยู่ มันเป็นแสงสว่างของตระกูลเย่จริงๆ ญาติของเราทุกคนต่างชื่นชมเขาอย่างมาก ฉันหวังว่าเฉินเอ๋อนายจะสามารถสืบทอดเจตนารมณ์พ่อของนายได้นะ เย่จงชวนหัวเราะและกล่าวว่า ฉันเชื่อว่าเฉินเอ๋อจะทำได้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นเขาก็พูดอีกครั้ง น้องรองพาฉางหมิงและเสี่ยวเฟิงไปนั่งข้างๆสักครู่นะ ช่วงนี้เวลาเร่งรีบมากฉันจะไม่แนะนำคำทักทายทีละคนต่อก็แล้วกัน เย่จงจั่วพยักหน้าพลางกล่าวว่า เอาละพี่ใหญ่เราไปนั่งที่ด้านข้างนะเชิญพี่ใหญ่ดำเนินการต่อไปได้ ในเวลานี้เย่ฉางกงรู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก ในกระบวนการประชุมทั้งหมดในฐานะลูกชายคนโตฉันไม่มีโอกาสแม้แต่จะลุกขึ้นทักทายได้ ชายชราปูทางให้เย่เฉินอย่างสมบูรณ์แล้ว เมื่อเย่ฉางกงรู้สึกขุ่นเคืองในใจ ญาติอันดับที่สองก็เข้ามาเยี่ยม อย่างไรก็ตามเย่จงชวนเพียงแนะนำแค่เย่เฉินให้รู้จักกับญาติที่มาเยี่ยมและไม่ได้ให้โอกาสลูกชายคนโตลุกขึ้นเลย ภายในครึ่งชั่วโมงสาขาของตระกูลเย่หลายสิบแห่งและญาติมากกว่า100คนที่มาเยี่ยมเยียนได้เสร็จสิ้นการเยี่ยมเยียนแล้ว ในบรรดาทั้งหมดญาติสนิทของเย่จงชวนที่สุดคือน้องรองของเขาเย่จงจั่ว ตามด้วยลูกพี่ลูกน้องยิ่งหลังๆยิ่งเป็นญาติห่างๆ หลังจากที่ทุกคนทักทายแสดงความเคารพเรียบร้อยแล้ว เย่จงชวนก็ยืนขึ้นและพูดด้วยเสียงอันดังว่า ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาที่นี่วันนี้ พวกคุณเป็นทายาทของตระกูลเย่ไม่ว่าพวกคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สายเลือดคนสกุลเย่จะไหลผ่านร่างกายของทุกคน ทุกคนคือพี่น้องคือเลือดของบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา พี่น้องสกุลเย่ทุกคนอยู่ภายใต้การคุ้มครองของดวงวิญญาณของบรรพบุรุษในตระกูลเย่ ดังนั้นพิธีบูชาบรรพบุรุษในครั้งนี้ นอกจากจะบูชาบรรพบุรุษของเราแล้ว ข้าพเจ้ายังหวังว่าลูกหลานของตระกูลเย่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ จะสามารถรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากขึ้น และนำตระกูลเย่ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งสู่จุดสูงสุดของโลก ในเวลานี้บริเวณห้องโถงใหญ่จู่ๆก็มีเสียงปรบมืออันอบอุ่นดังขึ้นสนั่น ในฐานะผู้นำตระกูลเย่เย่จงชวนรู้สึกถึงความสำเร็จพลางหัวเราะและกล่าวว่า ทุกคนตอนนี้ตระกูลซูถูกโจมตีหลายครั้ง แล้วลูกชายทั้งสองที่หายตัวไปยังไม่เป็นที่รู้จักและความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขาก็ลดลงอย่างรุนแรงแล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่จงชวนกล่าวด้วยรอยยิ้มที่ร่าเริง ฉันเชื่อว่าเมื่อรวบรวมสถิติรายได้ผลประกอบการในปีนี้ ตระกูลเย่ของเราจะเหนือกว่าตระกูลซูด้วยซ้ำ อีกอย่างเราสามารถบรรลุการพลิกกลับและกลายเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของจีนอย่างแน่นอน ในห้องโถงใหญ่มีเสียงปรบมือดังสนั่นอีกครั้ง และในขณะที่เย่จงชวนพูดอย่างเร่าร้อน มีขบวนรถขนาดใหญ่กำลังมา